俺を使うか。
地球が悲鳴を上げてるぜ。 One, two, three, four, five 地球戦隊ファイブマン。
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมนะครับ รีวิวแบบไม่เงียบละ เพราะว่ามี TJ มิโลครับ ทักทายหน่อยเร็ว
หืม
ทักทายทักทาย
เฮ้ย
<laughs> นะครับ ก็อันนี้จะมารีวิว เล่น
รีวิว
เรียวแวลเฮ้ยมันจับหน้าด้วยว่ะ มันจับแบบว่าเป็นหน้าคนอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะมีรีวิว มารีวิวเรนเจอร์คีนะครับ
นะครับ
เนี่ยเขียบ โอ้ย <laughs> ที่ไม่นิ่งเลยนะเปิดกล้องมึงยาวมากว่ะกูบอกจริงๆ เอาวางไว้เลยคุณรำคาญ
ทำลายข้าวของ
คือคราวนั้นน่ะผมยังไม่ได้ บอกอีกเบอร์หนึ่งก็คือเปิดไปยังสวิตช์เปิดแล้ว อีกเบอร์หนึ่งก็คือ04ตัวนะครับ กด04ตัว เขาบอกว่าให้เสียบเรนเจอร์คีย์เข้าไป ครับ เอาไหนดีวะ
ไหนก็ได้ครับ
เสียงรอมันเหมือนจะทำอะไรสักอย่างดีดหม้อนะดีดให้ดู เสียบ <laughs> ทำไมมันเริ่มออกจากมุมกล้องเลยได้ยินไหมฮะ เอาใหม่เอาใหม่
เขาแรปต่อเมื่อกี้
เขาบอกอะไรเหมือนการอธิบายอะไรสักอย่าง
เขาแรปหรือเปล่า
<laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็จะวนไปเรื่อยๆนะให้เราใส่เรนเจอร์คีย์นะครับ อันนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งนะ นี่ของโกอันเจอร์นะ มันก็เขาจะวนไปเรื่อยๆ เสียงการใส่เนี่ยจะไม่เหมือนกัน <laughs> นี่ฮะ
แรปอีกแล้ว
ผมได้ยินคำว่า engine นะครับของโกอันเจอร์นี่มันเป็น engine เซนไตครับ engine engine อันนี้ของชินเคนเจอร์ กูนึกว่าแรปว่ะ
เร็วมาก
อันนี้ก็เหมือนจะอธิบายเป็นการอธิบายอะไรเนี่ย ครับ เดี๋ยวหยุดไปก่อน นะครับก็ แล้วก็ตอนนี้มี3ผมมี3คีย์แล้วใช่ไหม ที่ผมบอกว่าต้องไปตามซื้อตามเก็บเนี่ยอุ้ย ไม่ตั้งยากโอ้ <laughs> เอาไม่ เอาออกไปเลยนะครับที่ผมบอกว่าไปตามเก็บเนี่ยมันจะมีเป็นแบบว่า จักรปอง นะครับหรือขายเป็นเซตนะฮะอย่างนี้เป็นจักรปองผมก็ได้ไปกดมานะฮะ ก็ตอนนี้มี อันนี้ก็ได้ไป
ใจ
กดมานะครับตั้งนานแล้ว นะ จะไปบอก <laughs> ก็กดมาแล้ว แล้วก็มาจะมาลองดูกันนะ อันนี้ก็จะเป็น เซนไต ผมจำไม่ได้ละแต่รู้ว่ามันเป็น เอาไปตอนไหนวะ <laughs> มันเป็น
หยิบไปตั้งนานละ
ตัวหัวหน้าเขาเนี่ยจะเป็น สัญลักษณ์ญี่ปุ่นอ่ะ ลองกัน อะไรมาฟูวีเวอร์อะไร เซนไตอะไรไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเดี๋ยวเอาขออีกที ที่พาย อะไร
เปล่าเว้ย
เราจะมาลอง000นะ04ตัว เกินปะวะ ดีเขาไม่บอกใจ
เดี๋ยวเขาไม่บอกว่าคำเดียวแบบเมื่อกี้
ครับ โอเคนะฮะ แล้วก็ โอ้ย โอเคหมดละ นะครับมาโอ้ยโอ้ยเฮ้ยหล่นหล่นหล่น <laughs> มัดขอดหล่นโอ้ยหล่นหล่น ที่แม่งรายการที่แม่งโคตรน้อยอะประมาณ50 มิลลิเมตร มาช่วยหน่อยมาคุณมาช่วยผมหน่อย อันนี้ไปแล้วนะเป็นจากระปองนะครับ คราวนั้นผมไปกดกับ คุณ TJ พัทนะเขามีชื่อด้วย
อืม
พัทดาร์กเนส
น่า
ผมนึกว่าพัทดักเน็ต <laughs> ว่าเรียกไปพัทดักเน็ตนะฮะชื่อเขาเรียกยากมากนะฮะ อันนี้เป็นเสียงยนต์เรนเจอร์คีนะ มันจะมาเปิดเปิดได้แล้วโอ๊ยทำไมวันนี้เปิดเนี่ย ก็ได้มาด้วยความเสียใจเพราะมันเป็นสีชมพู <laughs> มันพิงค์มากนะฮะ เป็นของไฟแมนนะ มา
ขบวนการใหม่ป่ะ
อันนี้เป็นขบวนการอมตะเลยนะเก่าแล้วนะ
ของเรื่องอะไรครับ
ก็เรื่องไฟแมนนะ
ฮะ
ไฟแมน
เซนไตไฟแมนเหรอ
มัน คือผมอะเคยดูบางเรื่องอะกันไกลกูก็ไม่คมนะ <laughs> ผมเคยดูบางเรื่อง
ใครจะไม่เคยดูเว้ย
นะครับ ก็เป็นสติกเกอร์อะไรเงี้ยมาให้แปะนะครับ แว่นสายตายาวนะ
เรื่องสายตานี่หว่า สายตายาวกันแดดด้วย
ไอ้เรื่องตัดนี้สงสัยต้องคัด ตัดยากตัดเย็น เอาคุณช่วยคุยหน่อยดิระหว่างผมตัดเนี่ย นะครับก็จะมี3ส่วนนะฮะมีส่วนหัว ส่วนขาแล้วก็ส่วนตัวอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวนะ
เรื่องส่วนตัวนะ
<laughs> อันนี้ ได้ส่วนนี้มานะครับจะไม่มีอะไรเลยนะครับ
ใส่ไปในหม้อ ใส่ในหม้อ
ใส่ไปในหม้อ ได้ขามาเฮ้ยขาสวยนั่นนี่
โอ้โห
<laughs> เป็นตัวพิงค์เลยนะสีชมพูนะครับ
สติ๊กเกอร์นี่เขามาให้ประกอบเอ้ยให้มาให้แปะเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ส่วนหัวนะ ก็จะมี หัวไหล่ตูด <laughs> นะฮะนี่เป็นไง มาประกอบให้ดูเลยกันในรายการเลยนะ
หัวเหลือง
อ๋อเขาบอกให้ใส่ข้างหลังนี่นะ ใส่ทั้งช่องข้างหลัง แล้วตัว เรนเจอร์คีย์เนี่ยฮะก็จะมีตัวเลขของเขานะครับ บอกอยู่ กล้องคุณชัดมากเลยอันนี้ก็เป็น R074 นะครับ ใส่เข้าไป เฮ้ย ทำไมมัน <laughs> เพเยอขึ้นวะ นี่ฮะ ตัวนี้ก็ ถ้าเป็นเปรียบเทียบนะครับถ้าเป็นของ ที่ซื้อมานะฮะจะมี แกนเหล็กใส่ไว้นะครับ แต่ตัวนี้มามันไม่มีนะคุณลองดูอ่ะคุณ มาดูดิ
อยู่ฮะ
ใส่เข้าไปนะเอ้ย มันใส่ยากใส่เย็นนะ
ไม่มีแกนเหล็กเลยฮะ
ไม่มีเป็นแกนพลาสติก ใส่ยากยัง
ใส่ยากดิแกนพลาสติก
ทำไมมันใส่ยากจังวะ หักผมว่า
เออได้สักที
แกะดังแกะนะฮะใส่ยากมากนะครับ ที่เหลือก็คือแปะสติกเกอร์นะฮะ ที่ผมขอคัดไปแปะแล้วกัน นะครับคัดก่อน อ่ะ นะครับ หลังจากที่ผมแปะตรงตัวไปแล้วนะ มันต้องใช้การแปะอย่างยิ่งยวดนะฮะ นี่แล้วก็จะมาแปะตรงตัวนี้นะฮะที่เป็น ดันขึ้นไปแล้วก็มีนี่แปะกันกลางรายการเลย
เพดาน
เฮ้ยคุณมาช่วยดูหน่อยทีเจมิโร่ได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
แปะผิดนี่มันแต่มันพิงค์มากเลยผมแบบทำใจไม่ได้เลยได้ตัวสีชมพูนี่
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องข้างขนาดนั้นก็ได้ข้างตัวพระเอก
โอ้ย น่าจะได้ตัวแบบอย่างเงี้ยนะอยากได้แบบเท่ๆอย่างเงี้ย ได้ตัวนี้มา สังเกตว่าจะเป็นตัว V นะครับตัว V ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเลข5นะเป็นเลขโรมัน เสร็จไปแล้วนะครับ แล้วก็มาดูข้างในกันนะ นี่จะเป็นเหมือนให้เก็บเนี่ยคุณมาดูมันเป็นให้เก็บเห็นนะเต็มเลย จริงๆผมเล็งไว้ก็คือ Race Buster นะครับ ของขบวนการ Go Buster นะฮะหรือไม่ก็ นี่อะไรเนี่ยอากาเลส มัง นะครับแต่ดันไปได้ตัวพิงค์เลยเนี่ยโห นี่เป็นสมาชิกของเขาให้เก็บอ่ะคุณดู
คุณกดมาจากตู้จากระป๋องเหรอครับ
ฮะ ผมได้ถ่ายตอนกำลังกดด้วยนะฮะ เดี๋ยวคงได้ดูกันนะฮะ ผมได้ถ่ายไว้ โอ้เป็นไง
เบอร์สี่กับเบอร์สามแตกต่างกันตรงไหนวะ
ฮะ
เบอร์สี่กับเบอร์สาม
อ๋อ ถ้า มาดูนะฮะ อันนี้ที่เขาถามก็คือโอ้หล่นอีกแล้ว ก็เป็นอากาศเลสนะครับ2ตัวเบอร์4กับเบอร์3ก็คือว่ามันจะมีรุ่น รุ่นธรรมดากับรุ่นเลเจนด์อะ ถ้าเสียบแล้วเสียงมันจะร้องไม่เหมือนกัน
อ๋อ
นะครับ มา เก็บก่อน
นี่เราซื้อมาเพื่อเสียงร้อง
yes ซื้อมาแค่นี้แหละ กับเก็บสะสม ซึ่งเงินเราก็ no money นะครับผม ถ้าผมมีตังก็
แต่คุณจะ กดด้วยวันนี้
<laughs> ถ้าผมมีตังผมจะมาซื้อมารีวิวให้ดูไป ติดตามแฟนเพจเราได้นะครับ มันจะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะมาเสียบดู เห็นไหมผมบอกแล้ว five man <laughs> ทำไมบอก five man คีย์พวกนี้นะฮะมันจะไม่บอกนะครับว่าถ้าเราเสียบกับโมบายเลสนะฮะมันจะไม่บอกว่าเป็นสีอะไร มันจะไม่บอก
คุณลอง 00หน่อย
เดี๋ยว เอ้ยผมก็ลืมกดตรงกลาง เดี๋ยวกดตรงกลางก่อน
อย่างดีกว่าใจ
<laughs> เป็นการขานชื่อมั้ง จักรจี้เซนไต <laughs> เราจะลองโอ้ยโดนกล้อง จะลอง00กัน โอ้ยเด็ด
อ่า
อ๋อยาว นะครับโอเค
ดูได้ดะดูได้ดะ
โอ้ย <laughs> ดึงไม่ออกอีกนะฮะ ไปกันแล้วนะครับโลกหนึ่งผ่านไปแล้วนะครับ ไฟแมนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้1ขบวนการแล้วนะฮะ เพราะว่าเรามีเรนเจอร์คีย์สะสมอยู่เรามี5ตัวแล้วนะครับ เรามีพระเอกนะครับ พวกนี้ถือว่าเป็นพระรองไป <laughs> นะ เรามีขบวนการเซนไตแล้วคุณทีเจมิโร่ นี่ก็เป็น
สีเหลือง
สีเหลือง
สีเหลืองกับสี
สีชมพูเรามีขบวนการเซนไตแล้วครับอันนี้อยากดูละสินี่ อยากดูละสิ ไม่ให้ดู <laughs> ไปดู part หน้านะครับติดตามด้วยนะครับลิงก์
อ้าวอ้าว
นะครับอยู่ข้างล่างนะฮะผมจะไปโดนทำไมนะ <laughs> ลิงก์Facebook นะครับ ผมลืมเก็บไปตัวนี้ไม่เป็นไรลิงก์ Facebook อยู่ข้างล่างนะฮะ ข้างล่างคลิปอะนะครับ รายละเอียดของคลิปอะไปดูกันนะฮะ
นะครับ
นี่ก็ลากันไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> คุณมาเหมือนคุณไม่ค่อยได้พูดอะไรนะ คุณปิดกล้องหนะครับ ผมปิดไม่เป็น